ซึ่งทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเชียงใหม่ร่วมกับตำรวจสันป่าตองได้จับกลุ่มร้านค้าเร่ในตลาดนัดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ลักลอบจำหน่ายยาสมุนไพรและเครื่องสำอางที่เป็นอันตราย เจ้าหน้าที่ฝ่ายคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับตำรวจสภ.สันป่าตองออกตรวจและจับกุมพ่อค้าแม่ค้าเร่ลักลอบนำสินค้าที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค มาจำหน่ายให้กับประชาชนบริเวณตลาดนัดวันเสาร์ซึ่งเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นยาสมุนไพรเป็นชิ้น บรรจุถุงจำนวนมากหลายชนิด อ้างรักษาโรคต่างๆ เช่น ยาสลายนิ่ว ยาล้างไต ยาเอ็นยึด ยาแก้ไอ ยาขับสารพิษ ยาต้านมะเร็ง หรือว่ายาต้านมะเร็งปากมดลูกนะคะ ยารักษาโรคกระเพาะ ยาแก้เท้า ชามือชา ยาแก้ตกขาว ยาแก้ปวดหลังปวดเอว ยาแก้เบาหวานความดัน นำไปต้มกินก็จะเป็นอันตรายต่อตับไต จึงตรวจยึดพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสภ.สันป่าตองดำเนินคดีตามกฎหมาย รวมทั้งยังตรวจยึดเครื่องสำอางและลิปสติกได้อีกจำนวนหนึ่งที่วัยรุ่นนิยมไปซื้อใช้เนื่องจากมีราคาถูก
ทางด้านเภสัชกรมโนรมสินทบอาชากุลค่ะเภสัชกรชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชกรสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่ามีการลักลอบจำหน่ายสมุนไพรที่ไม่มีเลขทะเบียนอย.นำมาจำหน่ายที่ตลาดนัดในอำเภอสันป่าตองที่ผ่านมาค่ะได้มีการกล่าวตักเตือนและแนะนำให้ห้ามให้นำมาจำหน่ายและยังมีการนำมาวางจำหน่ายซ้ำอีกนะคะประชาชนที่ซื้อไปกินก็จะมีอันตรายต่อสุขภาพเตือนประชาชนค่ะให้ซื้อยาที่มีเลข ให้มีเลขทะเบียนอย.หรือซื้อตามร้านขายยาแผนปัจจุบันจะปลอดภัยกว่ายาที่ไม่ได้มาตรฐานรับประทานบ่อยๆอย่างต่อเนื่องก็จะมีผลต่อตับทำให้ทำงานหนักและขับถ่ายมาที่ไตจะทำให้มีผลต่อไตอีกและผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานมักจะมีเชื้อราที่เป็นสารก่อมะเร็งค่ะ